สวัสดีครับ เจอกัน อีกแล้วในรอบ 1 เดือนกว่าๆนะฮะห่างหายจากคลิปที่แล้วไป 1 เดือนกว่าๆเลยทีเดียวเกือบเดือนครึ่งเลยนะฮะก็ ก่อนอื่นขอโทษทุกคนด้วยนะฮะที่ ไม่ได้ทำตามที่สัญญาไว้นะฮะว่าจะถ่าย ภาค 12 มา ให้ตรงตามกำหนดที่ได้สัญญาไว้นะฮะแต่ว่าวันนี้ มาแล้ว เจอแล้ว ตอนนี้นะฮะอยู่กับพวกเรา aerosmith Steve Vai กับเกมมี่แล้วก็ เทพโจ เชื่อว่าหลายๆคนคิดถึงนะฮะอ่ะเป็นว่าให้เทพโจ พูดอะไรกับพวกคุณสักหน่อยดีกว่า
ก็คือว่า ธรรมคือธรรมชาติ ธรรมคือความว่าง ความว่าง ความปกติ ธรรมดา มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท เจ้าไม่ทำ ใครจะทำให้เจ้า เมื่อเจ้าทำเสร็จสิ้นลงแล้ว ชั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ใช่แล้วคนบ้า ใครก็ว่าบ้า บ้าก็บ้าสิวะ ถึงจะบ้าแต่ว่าไม่โง่ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท
เป็นไง นี่แค่เปิดตัวนะ เอางี้เดี๋ยวมาคุยเรื่องเสื้อผ้าก่อน เพราะว่าเสื้อผ้านี่ แสบดากมากเลยนะฮะ ดูขออนุญาตแผนตั้งแต่ข้างบนนะฮะ อันนี้เป็นเสื้อนะฮะ นี่คือท่อนล่าง โอ้โห แหม ขอถามเรื่องเสื้อผ้าเทพโจก่อนแล้วกัน ใกล้ตัวดี อันนี้เสื้อคือมาจากไหนยังไง
ตัวนี้ผมไปเจอในตลาดนัดนะ มันเป็นเสื้อของ ตำรวจเขานะฮะ
ของตำรวจเหรอ
พญาครุฑนะฮะ เป็นเสื้อของพญาครุฑ aerosmith Steve Vai จันเจ้า
เสื้อของพญาครุฑนะฮะพญาครุฑนี่เสื้อเป็นแบบ เป็นเลื่อมแบบ หนังงูเชียว อ่ะ เสื้อผ่านไปแล้วอันนี้ผ้าคลุมบ้างดีกว่าผ้าคลุมเนี่ย
พระครูนี้เป็นจีวรของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
<laughs> ใช่เหรอไม่ใช่มั้ง
ผมคือรัฐทายาทของกองทัพธรรมภูริทัตโต เมื่อผมมรณภาพผมสำเร็จพระธรรมไตรปิฎกแน่นอนแล้วผมก็ปรินิพพานนิพพานไปแล้วนิพพานไป คุณจะไม่ได้เห็นผมอีก ผมพยายามที่จะ ในขณะช่วงนี้ที่ผมมากำเนิดในโลกมนุษย์นะ ผมพยายามถ่ายทอดให้นะ ชาวโลก ก็คือว่า เอาละผมยังไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่า เอาแบบง่ายๆก็คือว่าที่ว่าแบบว่า เข้าใจกันง่ายๆนั่นก็หมายความว่า ย่อมพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งสิ้นไป อนิจจัง ทุกขังอนัตตา ถ้าเจ้าจะอนิจจังทุกขังอนัตตา สู้เจ้าหลุดพ้นจากวัฏสงสารไม่ดีกว่าเลย นิพพานปรินิพพานถ้าเจ้าจะผิดหวังในชีวิตของเจ้าสู้เจ้าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองไม่ดีกว่าเลย aerosmith steve vai
เป็นไง อ่ะ อันนี้ไม่เคยดูเทพโจหรือเปล่าครับเคยดูไหมฮะ
ไม่เคยดูครับพี่
นะมาถึงถามว่าไปปั่นอะไรพี่เขาไปหาดูนะฮะใน YouTube นะฮะ
จริงไหมพี่
จริงฮะ
ตื่นเต้นเลยอะไว้ผมออกรายการบ้างดิ
ตื่นเต้น อยากออกรายการใช่ไหมฮะ
มันคือรายการอะไรพี่
มันคือรายการ aerosmith Steve Vai ให้ไปอยู่ไหนมาไม่เคยดู
อยู่โคราชนี่แหละพี่
อยู่โคราชไม่เคยดูเหรอ
วันๆแม่งอยู่แต่ในยูบาร์ไม่ได้ไปไหนเลย
เฮ้ยผมก็อยู่บาร์ทุกวันนะ
จริงผมก็เห็นพี่ทุกวันแหละ
แล้วทำไมไม่เคยดูเทพโจเหรอ
คืออะไรพี่
นี่ไงเทพโจ นี่ไง
เดี๋ยวผมไปเปิดดูเลย
กลับบ้านไปเปิดดูเลยนะ
โอเคได้พี่
ตอนนี้ก็จะปล่อยให้น้องคนนี้เข้าไปรับประทาน
กินมาม่า
มาม่านะฮะมาม่านะฮะซื้อมา
ไม่ได้สั่งครับพี่
จากในเซเว่นนะฮะถ้าทางน้องเขาจะเมามากเลยทีเดียวอ่ะเรามาเข้าประเด็นเลยดีกว่าภาค12อันนี้ภาค12นะ
ภาค12
ภาค12นะฮะห่างหายจากภาคแรกช่วงปีใหม่ประมาณเดือนกว่าๆวันนี้ก็มีประเด็นร้อนแรงที่มีคนอยากจะฝากมาถามมากคือตอนเนี้ยมันเป็นคืนวันที่15เข้าเช้าวันที่16แล้วนะฮะก็ มีประเด็น เรื่อง วาเลนไทน์นะฮะ รู้จักวันวาเลนไทน์ไหม
มันเป็นวันแห่งความรัก ตำนานของกามเทพแผงสอน
ตำนานแห่งกามเทพแผงสอน วันวาเลนไทน์ อะไรนะ
14 กุมภาวันวาเลนไทน์กามเทพแผงสอน วันแห่งความรัก
ผมอยากจะให้คุณ ให้คำนิยามกับคำว่าวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักสักนิดหนึ่งในความหมายของคุณ
ความรัก มันคือพลังศรัทธา แห่งมวลมนุษยชาติสู่มวลมนุษยชาติ ความรัก แต่ ทำไมต้องห้ามรักกัน ไม่เข้าใจ นั่นคือพลังแห่งศาสนา ศาสนาคือความเป็นกลาง โดดเดี่ยวเดียวดาย ตรัสรู้ชอบ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อคนเราละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว สิ่งที่เราละทิ้ง ก็จะเป็น บารมีธรรมของเรา ในภายต่อไป ในโลกต่อไป คนเรา มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่า มั่งมีแล้วทำตัวเหลวไหลนะ ไม่มีประโยชน์เลย วันนี้ผมเป็นวันมันเป็นวันที่ ผมมีความรู้สึกว่า มันเป็นวิกฤตการณ์เกี่ยวกับทางสิ่งแวดล้อม ธรรมชาติทั่วโลก มนุษย์ทั้งโลก นานาจิตตังก็จริงอยู่ แต่ เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ที่ว่า ถ้าคุณ ปฏิบัติแล้วดีแล้ว ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว ฆราวาสรักษาศีลดีรักษาแล้วก็ทำในสิ่งที่ ชาวโลกเขา ต้องการ ถ้าเป็นทางพระก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็หมายความว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าผมจะพูดง่ายๆนะฮะ คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล อบายมุขคืออะไร อบายมุขคือเส้นทางแห่งความหายนะ บ้านนอกอย่างผม บ้านนอกบ้านนอก ซูเปอร์แมนคันทรี
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้มันเนื้อเพลงไม่ใช่เหรอ
ใช่ บ้านนอกบ้านนอกซูเปอร์แมนคันทรี low society and วิสกี้ขาว น้ำแข็งใส่น้ำเปล่า น้ำแข็งทินเนอร์ วิสกี้ขาว อย่างผม นี่ละไอ้จิโกบ้านนอกละ
เอ้ย ไอ้ low society ดื่มทินเนอร์ใส่น้ำแข็ง ไม่เอานะฮะ อย่าไปทำตาม
ม้าขาวนะนี่ละอัศวินม้าขาวแดนสยาม
เออ พูดเรื่องวันวาเลนไทน์ดีๆ ไปบันนอกบันนอกได้ไง อ่ะ เอางี้ดีกว่า คือสงสัยมานานแล้วทำ
บ้านนอกอย่างฉัน ในความรักเธอนั้นมันก็แค่ฝัน แต่บางวันฉันยังรักเธอ เธอไม่เคยสงสาร จิโกบ้านนอกอย่างฉัน เอาอย่างนี้ดีกว่านะ